เอ็น ซี นะครับต่อถึงกัน เอ็น โอ นะครับจะไม่ต่อถึงกัน หลักการทำงานและจุดต่อใช้งานของแมกเนติกนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหน้าคอนแทคหลักของแมกเนติก แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นหน้าคอนแทคหลักของแมกเนติกเหมือนกันนะครับ ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม หน้าคอนแทคหลักของแมกเนติกนะครับ สายจะเข้าด้านบน ออกด้านล่างนะครับ เข้า แอล หนึ่ง ออก ที หนึ่ง เข้า แอล สอง ออก ที สอง เข้า แอล สาม ออก ที สาม นะครับ ส่วนด้านข้างของแมกเนติกนะครับจะเป็นหน้าคอนแทคช่วย หน้าคอนแทค เอ็น โอ หน้าคอนแทค เอ็น ซี นะครับ หน้าคอนแทค เอ็น โอ นะครับ หมายเลข สี่สิบสาม หมายเลข สี่สิบสี่ หน้าคอนแทค เอ็น ซี นะครับ หมายเลข สามสิบเอ็ด และหมายเลข สามสิบสอง นะครับ หน้าคอนแทค เอ็น โอ นะครับ จะไม่ต่อถึงกัน หน้าคอนแทค เอ็น ซี นะครับ ก็จะต่อถึงกัน ส่วนจุดนี้นะครับจะเป็นคอยล์ของแมกเนติก แมกเนติกตัวนี้นะครับจะใช้แรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ด้านซ้ายนะครับจะเป็น เอ หนึ่ง ด้านขวานะครับจะเป็น เอ สอง สายลายและสายนิวตันนะครับ ต่อไปเรามาดูหลักการทำงานของแมกเนติกกันนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหน้าคอนแทคหลักของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคหลักของแมกเนติกนะครับจะเป็นหน้าคอนแทค เอ็น โอ นะครับ จะไม่ต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคหลักก็จะต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคหลักของแมกเนติกก็จะต่อถึงกัน หยุดจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทคหลักก็จะไม่ต่อถึงกัน หน้าคอนแทคหลักของแมกเนติกนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม ส่วนด้านข้างนะครับจะเป็นหน้าคอนแทคช่วยของแมกเนติก จุดนี้นะครับจะเป็นหน้าคอนแทคช่วยของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทค เอ็น ซี นะครับก็จะต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทค เอ็น ซี นะครับก็จะไม่ต่อถึงกัน หยุดจ่ายไฟนะครับ หน้าคอนแทค เอ็น ซี ก็จะต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทค เอ็น ซี นะครับก็จะไม่ต่อถึงกัน ส่วนหน้าคอนแทค เอ็น โอ นะครับจะไม่ต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้กับคอยล์ของแมกเนติกนะครับ หน้าคอนแทค เอ็น โอ นะครับก็จะต่อถึงกัน เอ็น ซี ต่อถึงกัน เอ็น โอ จะไม่ต่อถึงกันนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ